เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย my god โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยพี่โค้ดที่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไปเดี๋ยวไป แล้วนี่คืออะไร
มอสเบสแล้วก็พี่แม็กทำงานไม่เคยตั้งใจขนาดนี้เลย
เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่สยาม Amazing Park ครับพี่โค้ด
อารมณ์ไหนวะชวนพี่มาที่เนี่ย
ทำกิจกรรมในออฟฟิศอะน้องๆอะเบื่อแล้วเลยอยากให้น้องอะมามา relax นอกสถานที่บ้างก็คือหลังจากที่บอกว่ามาสวนน้ำกันไหมทุกคนมากันหมดเลย
วันนี้กับพาทั้งเล่นสวนน้ำเล่นสวนสนุกแต่เดี๋ยวเรียกไอ้คู่นี้มาก่อนมอส
ใช่ครับ มอสพี่แม็ก
มอส
พี่แม็กมอส <laughs> เต้นขึ้นมาด้วยเต้นขึ้นมาด้วย
นี่เอาชุดมาจากไหนอะ
ชุดมาจากไหนครับจาก
ที่นี่เขาดีครับอันเนี้ยหางปลาแต่ด้านเนี้ยหัวปลา
นี่คือสนุกไหม
สนุกครับพี่
สนุกเพราะอะไรรู้ไหมแม็กเพราะว่าที่นี่เป็นทะเลเทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้
อ่า
ใช่
ใช่ได้ Guinness World Record ใช่น่ามานะใครดูอยู่นะครับมานะสนุกตอนนี้เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวให้สามคนนี้ไปเปลี่ยนชุดทำตัวแห้งแล้วเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเล่นกันอ่า
เป็น Guinness Book World Record เลย ไปครับ
มาพี่ว่าเราเริ่มจากอะไรดี
ผมว่าเริ่มจาก step เบาๆก่อน
อันนี้เลยไหม เดินตามนี่หันมานี่ในกล้องตามมาเลยนี่กติกาคือเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวไม่ต้องเล่นทุกคนใช้สไตล์เขาเรียกการจับไม้สั้นไม้ยาวดีกว่า
อ่า อุ้ยผมเสีย
เออจับใครได้เล่นไม่ได้เล่นง่ายเลยเขย่าปุ๊บมีสีเหลืองข้างล่างปั๊บขึ้นเครื่องเจ๊ก่อนเลย
โอ้ปกติผมว่าเป็นคนกลัวความสูงมาก
ถ้าเหลืองปุ๊บคือไปเลยนะขึ้นเครื่องเลย รอดไปอยู่ฝั่งฝั่งนี้อ่ารอดอยู่ฝั่งนี้อ่า ขึ้นเครื่องอยู่ฝั่งนี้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  อ้าวรอดรอด รอดรอดรอด
ชี้คนเดียวสรุปจะไม่ผมเลย
อ้าวรอด อ้าวรอด อ้าวรอดรอด อ้าวรอด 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 นะ
ตอนมาพี่แม็กบอกว่าสิ่งที่กลัวที่สุดในที่นี้พี่แม็กกลัวสิ่งนี้ครับ
โอ้ยอย่าไปกลัว ไม่ไม่เป็นคน เข้าที่กิจกรรมเข้าจังหวะครั้งที่หนึ่งนะครับการเล่นมังกรสองหัวผู้ที่ขึ้นได้แก่ทางนี้เลยยกมือหน่อย อ่ามา ชอบการแต่งตัวมันมากเลยอ่ะ
ขี้เกียจถอดกางเกง ก็เลยคุมมาเลย
กางเกงเหมือนเดิมอยู่ นี่นี่นี่ไปเลยหัวเลยหัวเลย อ่าหัวเลย
รู้สึกไงกันบ้างครับรู้สึกไงกันบ้าง
พี่มันรับแค่นี้เองเหรอเฮ้ยพี่พี่แป๊บนึงมันไม่รับเขาเหรอ
แม็กสู้ตายแม็กฮัลโหลแม็กแม็กแม็ก โอ้สูงมาสูงมา สูงมา ตบมือหน่อยโอ้โหสุดยอด
พี่โค้ดคือผมดูแลน้องโคตรดีเลยผมท่วมไม่ใช่ น้องแบบสบายเลยตะเกีย
เก่งเป็นไงบ้างสนุกไหม
นะครับสนุกครับผมเกมต่อไปคนที่ขึ้นแล้วไม่ต้องขึ้นใช่ไหม
เฮ้ยไม่มีเริ่มใหม่ทุกครั้ง
อ๋อเหรอ
เออ
แต่พี่แม็กจะเล่นกับผมทุกเครื่อง
เฮ้ยไปอันต่อไปเลยกำลังสนุกเครื่องติดไป
ไป ต่อเลยครับ
มาถึงเครื่องเล่นที่สองเดาจากชื่อก่อนหน้าตามันควรจะเป็นไง
หน้าตาคือหัวใจ drop แน่นอน
<laughs> มันต้องจะเป็นอะไรลงมา
คือ มันแบบฮุบลงมาล่วงลงมา
น่าจะล่วงลงมานี่คือใช้ดอกนะครับค่อยๆแพนขึ้นไปดูนะครับ
ไปไปค่อยๆไป
แพนขึ้นไปนะครับ แค่ยืนตรงนี้เงยหน้าไปขาก็อ่อนแล้ว
ครับ ใช่ก็หวั่นแล้วอะ
เอาอุปกรณ์มา
เออ my god my god
เจ๊ก่อน
เฮ้ยเฮ้ย แต่ผมว่าผมว่าว่าผมมาดวงดีอยู่แล้วไม่โดนหรอก
อ่ารอดอ่า มามานี่ก่อนเลยดู
อะไร
โอเค
อ้ายรอด
เออ
รอดแล้ว
หน้าเราซีดอยู่นะ
ครั้งแรกเราได้แล้วครั้งนี้เราต้อง ไม่ได้
อ่า ยิงว่าอ่า
เอ
รอรอรอโดนนะโดนนะ
อ โดนแน่โอ้ยรอด
อ่า อ่า โดนมาดิมาดิ เอ
เออรอดเฉย
อ เอ
เอ้ย
อ
เฮ้ยดีใจด้วยอ่ะ
อ่าโดนโดน โอ้ย
อ้าว เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ้าว
ไอ้รอดเฉย
ไหวเปล่า ไอ้รอด
ไอ้ รอด
พี่เพิ่มตัวแทนฝั่งผู้บริหารหนึ่งคน
ครับผม
ใช่ครับผม
ชอน ไม่ต้องจับเล่นเลยต้องบอกว่านี่นอกก่อนเล่นไม่ต้องกลัวนะ
ใช่ดีมากใช่อามอสกดเลย
เล่นก่อนเล่นหลังเล่น เขามีแอลกอฮอล์ล้างมือให้เออเพราะฉะนั้นเล่นจับอะไรปุ๊บล้างมือได้ใช้ได้ทันทีอ่าไม่
ใช่ ใช่ครับมีทุกจุดเลยมีอยู่ทุกจุดเลยครับผม
ไม่ต้องห่วงลุยเลยดีกว่า
บาย
เชิญ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยไปแล้ว
โอ้ย my god โอ้
โอ้ยสูงมากเลย พี่ดูมันดอบพี่รอดูมันดอบ
สู้สู้สู้
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้ว่าจะได้แบบ
เออ
ไม่รู้ในเนี้ยจะได้หรือเปล่าไม่รู้ด้วย
ไม่นี่นี่ว่าใช้ไม่ได้ต้องไปอีกรอบ
ไม่ได้พอแล้ว
เฮ้ย
พอแล้ว อันนี้ไม่ไหวจริงอันนี้แบบ
เราไปม้าหมุนด้วยกันก่อนดีกว่าเพราะแค่ดูตอนนี้ใจก็ไม่ได้แล้ว
น้ำตาไหลแทน
ม้าหมุนไปม้าหมุนก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปเล่นเออ
อุ้ยอุ้ยพี่โค้ชเสียวมากเสียวมาก
เฮ้ยกลัวกลัว
กลัวครับ
โหสุดยอดแล้วว่ะอันเนี้ย
เออ
หัวใจ
ชิลอ่ะ
ดี
สบายสบาย
นี่คือเราเราเล่นกี่รอบก็ได้
กี่รอบก็ได้ครับ
โหดีว่ะ
เพราะว่าบัตรอ่ะมันได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
อ๋อเหมาแล้วใช่ไหม
ใช่เหมาแล้ว
คุ้มอ่ะ ถ้าสาวๆมาก็ดีหรือครอบครัวมาก็ดีนะ
ดีครับผม
คนลูกเด็กเล็กแดงมาที่น่าจะน่าจะ happy
ใช่ได้ได้หลายแบบอารมณ์เลยได้หลาย feel
ได้หลาย feel อ่าดีต่อไปเราไปอันไหนดีอะเขาบอกว่าบูมแมลงเนี่ยกลัวสุดเลย
ใช่มุมแมลงหวาดเสียวสุด
เขาบอกว่าน่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัวหวาดเสียวมาก
ตามนั้น แดดร่มลมตกละอันนี้คืออะไรครับ
ชิลๆ
มีชื่อว่า
อันนี้คือบูมแมลงครับผมก็สูง
บูมแรง เป็นไงครับ แค่มองจากภายนอก
กลัว <laughs> จับได้ปุ๊บขึ้นไปเล่น
อ่า
อย่าอู้งาน
ได้
ได้ได้เย้
ต่อยครั้งหนึ่งต่อยครั้งหนึ่งต่อยครั้งหนึ่ง
อาเจกลัวจริงถ้าแต่ถ้าได้ต้องจัดขึ้นแล้วนะอ่าเย็บ
โอ้ยหน้าซีดแล้วหน้าซีด
ไอ้บอยด้วยให้กลัวอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวอ่าให้เอากัน เล่นได้เล่นได้อ่ะหนึ่งสองสามขึ้นไปเลยเย้ ขึ้นกู ขึ้นกู
อยู่ฝั่งนี้เลยครับคนเล่น
หยิบหน่อย รอด
รอด
รอดรอด เออโดน เออรอดรอดรอดโบต้องโดนแล้วโบ
เอ้ยเชิญครับ
พี่ส่งตัวแทนผู้บริหารพี่ชอนมานี่เอาไปเล่น
ไปไปไป ชื่อว่ามุมแมลงพี่โค้ดคิดว่าจะเป็นยังไง
มุมแมลงมันคือคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
อ่าเหมือนเพลง
ว่างไป
ยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
กลับมาแล้ว
แสดงว่ามันก็ต้องถอยหลังกลับ
ใช่ก็มันต้องคว้างไปแล้วคว้างกลับเด็เออมันชื่อมุมแมลงไงเดี๋ยวมาส่งทุกคนนะครับนี่คือทางเข้าใช่ไหมจะเห็นว่าเลยนะว่ามีพนักงานทำความสะอาดเครื่องตลอดเวลาพี่พูด
ใช่ ใช่ ตื่นเต้นแทนเลยอ่ะ
พี่พูดจริงนะ
ครับ
จ้างพี่ร้านพี่ไม่ขึ้นเพราะพี่กลัว
เออกลัวเหมือนกัน
พี่กลัวความสูงไง enjoy บ๊ายบาย
ปิดประตูแล้ว
แหมไม่ขึ้นกับบิ้วจังเลยเราไม่ขึ้นกับบิ้วจังอุ้ยอุ้ย
วิววิว เฮ้ยเฮ้ยถอยหลังด้วย
เฮ้ย
ถอยหลังด้วย
เฮ้ยไม่ไปทางเนี้ยอ๋อ
อ๋อมันจะขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยลงมา
ขึ้นไปก่อน เก็บแรงเก็บแรง
อุ้ย ตื่นเต้น
โน โนโน ใหญ่แล้วพี่ใหญ่แล้ว โอ้ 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 โอ้พอแล้วพอแล้วเป็นไงบ้าง
พี่โค้ชหนูกรีดจนสุดเสียงแล้วมันยังไม่หยุดให้หนูเลยมันเริ่มเซแล้วเนี่ยดูสิ
ไหวไหมไหวไหมยาดมไหม
ระหว่างขาเราไปกับขาที่มันถอยกลับอันไหนน่ากลัว
นาชีจำอะไรไม่ได้เลย สติหลุดแต่ถ้าเห็นตอนที่มันขึ้นไปจุดสูงสุดตอนนั้นจะเห็นหน้านาชีว่านาชีชิลมาก
อ่าเชียวๆ
ตอนนั้นใช่
อ่ะ
ลืมตาไว้นะทุกคนลืมตาไว้
แต่พอมาลาบลงมา
ก็ยังจำอะไรไม่ได้อยู่ดี
ไอ้วัดเนี่ยวัดเนี่ยเป็นไงบ้างไหนบรรยายมันคือมันขึ้นไปมันเป็นไง
คือทีแรกอ่ะเขาจะให้เราถอยขึ้นไปก่อน
คนวางแผนผิดว่าจะอยู่ท้ายขบวนอ่ะ
ใช่
เออ
ผิดเลยแล้วกลายเป็นแบบ
ใช่กลายสูงที่สุด
ใช่ขึ้นไปสูงที่สุด
โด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 อย่างเงี้ยชอนอยู่หัวขบวนตอนถอยหลังชอนต้องอยู่ขบวนสุดพอขึ้นไปแล้วแบบเห็นฟ้าอย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
เป็นคนชอบเลย
เออสนุกก็คือบอกเลยว่าถ้ามาเล่นที่สนุกมากเลยนะ
ใช่ ใช่ครบทุกรสมาก
ครบรถโอ้โหสนุกเลยเฮ้ย
เออจับจับจับไปจับไป
ให้เบส
เบสเป็นไรเบส
โอ้ยโบนะ คนจะเป็นลมฮะ
ได้ไหมเบสได้อยู่นะ
ได้ครับพี่
เราจริงๆยังไม่จบเลยมีเครื่องเล่นหนึ่งนะ
ใช่ครับผม
มีเครื่องเล่นที่หวาดเสียวที่สุด
เครื่องสุดท้ายมอสขึ้นเดียว
ขึ้นเดียวเลย
ตัวแทนจากบริษัท Good Deal Entertainment
ใช่
ไม่ได้อยู่แล้ว
ถ่ายคนเดียวเลย
ต้องบอกว่านี่คือ Vortex นะครับพี่ๆที่สยาม
ครับ
Amazing Park บอกว่านี่คือเครื่องเล่นที่น่ากลัวที่สุด
โอ
พี่ไม่ขึ้นมันพี่ไม่ขึ้นอยู่แล้วซึ่ง
้
มีคนไม่ขึ้นสักอย่าง
มีไหมใครอยากอันนี้อยากเอาสมัครใจดีกว่า
สมัครใจเลยเพราะว่าโหดมากมอสแม็กเออ
หมอพิชิต
มอสแม็ก
หนึ่งสอง
เรา
go
ไป
เป็นตัวแทนบริษัทเลยนะ
เออสองคน
ใช่
ฮะ
ยอด
เราไป
ผมฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ไปเลยไปบอสแบ็คเจอกันบ๊ายบายไปดิไปไปเลยไปไหวเปล่า
ไปส่งตัว ส่งตัวแล้วไป
ไป
ลองดู
ไม่ร้อง
เอาสมัครใจนะเนี่ยสมัครใจอ่ะโอเค
ต้อง
อามา
ตามนี้โชคดีทุกคนบ๊ายบาย
ชอบ ชอบชอบการชอบการดันดันของทุกคน
ห้า
ดัน
ท่าน
ไป
ห้าห้าผู้กล้าเชิญครับ
เชิญครับไปลุยพี่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยอะ
และอันนี้ประเด็นคือเราอ่ะขาเราอ่ะชี้เลยอ่ะแบบไม่มีอะไรมารองรับขาเราทั้งสิ้น
ขาชี้คืออะไร
ก็คือขาเราอ่ะปล่อยเลยไงนั่นเรานั่งเฉยๆไงเล่นนะเนี่ย
อ๋อขาห้อยเหรอ
ใช่จังหวะตีลังกาคือขาเราชี้ฟ้าเลย
พี่บอกเลยว่าถ้าเจอพี่ขาห้อยไปเจอพี่ที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาเนาะ
มาแล้วโอ้
โอ้ห้อยขาโอ้ห้อยขา
โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยควงโอ้ยควงโอ้ยควงควง
ใหญ่มากจริงไอตัววงล้อมันอ่ะ
มันเป็นยังไงอันนี้อันนี้เป็นยังไงอันนี้อันนี้ feel เป็นยังไงอันนี้ feel เป็นยังไง
พูดถึงความรู้สึกหน่อย
feel คือเราถูกเหวี่ยงไปเรื่อยๆเกี่ยวไปเกี่ยวมา
แล้วเป็นไง
เส้นทางมันยาวนาน
เออ
ยาวไหม
ยาว
แล้วตอนที่แบบมันมี step หนึ่งที่ขาชี้ฟ้าตรงเนี้ยเป็นยังไงอะ
ไม่รู้จำอะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้อะ
ทำอะไรไม่ได้
แต่นี่ชิวๆเลย
ชิวเลย
ไม่โอเคใช่ไหมไม่มีปัญหาอะไร เออนี่แข็งแกร่งจริง วันนี้คุ้มมากสนุกมากนี่ไม่ได้มานานมากเลยพอกลับมาทีรู้ประทับใจมาก
สนุก
ใช่
ถามคำหนึ่งเครื่องเล่นไหน Amazing ที่สุด
สำหรับผมนะครับผมว่าบูมแมลงครับ
บูมแมลงนะ
ใช่ไปแล้วก็ถอยหลังกลับ
อ่าถามโบดีกว่าโบเด้เครื่องเล่นไหน
ย้อน
Amazing ที่สุด
ก็เล่นไปอันเดียวค่ะไอ้ไอ้ที่บูมแมลงนี่แหละ
ซึ่ง ก็พอละ
ก็พอละ
คุ้มละถือว่ามาเครื่องเดียว
ที่สุดแล้ว
เอาเดี๋ยวคุ้มค่าเอาเดี๋ยวคุ้มค่าบัตรเบสมานี่หน่อยนี่เอาระวังชอบเครื่องไหน
พออ่ะมันไปซื้อ
ผมหมอชอบไอ้เครื่องที่มัน drop ลงมา
อ่า
อ่าอันนั้นอะ
Giant Drop Giant Drop
Giant Drop ใช่
พี่ยืนอยู่พี่ก็ยังชอบเลย เครื่องเล่นไหน Amazing ที่สุดเร็ว
Vortex
อ่า Vortex
อ่าที่มันจะมีช่วงหมุนแบบหมุนเกลียวอย่างเงี้ย
อ๋อ
feel กระชากอะกระชากเหมือนโดนแบบทัวร์ซ้อมอะไร
มานี่ลอง ปิด
เอาที่ผมเล่นแล้วน่ากลัวที่สุดเลยนะ Giant Drop ครับผม
เล่นเล่นด้วยเหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นนะดิ โม้อะดิก็โม้ไงโม้อะที่ผมกลัวที่สุดคือมังกรสองหัวพี่
ก็พอขึ้นไปเล่นเนี่ย
อันต่อไปก็ไม่เห็นผมเลย
นี่แหละเขาเรียกว่าสมชื่อสยาม Amazing Park นะครับเพราะจริงๆก็ที่นี่ก็คือสวนสยามนี่แหละบางคนก็จะจำชื่อได้แต่บอกเลยว่าถ้าคุณไม่เคยมาบอกเลยว่าเปลี่ยนไปเยอะนะพี่ยังจำภาพตอนเด็กๆได้เมื่อก่อนเป็นปราสาทเป็นอะไรต่างๆเดี๋ยวนี้คือเขาเปลี่ยนไปเยอะละแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับเป็นสยาม
อ่าใช่ สะพาย อืมใช่ ใช่
Amazing Park อ่า
อ่า
มีอะไรใหม่เยอะเครื่องเล่นใหม่ๆจริงๆเพียบ
ใช่
แล้วตอนนี้เขามีโปรพิเศษด้วย
ครับผม
บัตรผู้ใหญ่เนี่ยจากราคาปกติ เก้าร้อย บาท ตอนนี้เหลือแค่ ห้าร้อย นะครับ
โอ
โอ้
้
เออแล้วเด็กต่ำกว่า
ถูกมาก
หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเอง และตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นสุดคุ้มนะครับถ้าซื้อผ่านระบบออนไลน์
ครับ ครับ
หรือซื้อผ่านได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศเลย อ่า
โอ้สะดวก
นะครับ ลองดูก็สนุกมากขอบคุณที่ไปหาบัตรราคา ห้าร้อย ให้พี่
ห้าร้อยขอบคุณครับพี่
อยากเห็นเราไปเล่นอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวมอสตามไปดูแล้วก็ตามมาซื้อแล้วก็ไปเล่น
ซื้อแล้วก็ไปเล่นกัน
เฮ้ยแต่สนุกว่ะ
สนุก
เขาได้เราไปอย่างนี้กันอีกไหม
จริงเหรอ
ใช่
เราชื่อรายการใหม่ไหมชื่อว่า Company Outing ไหม
เราลบเพจโค้ดดี้ทิ้งแล้วเราตั้งใหม่เลย
ปัง อยากเห็นเราทำอะไรก็พิมพ์มาแล้วกันนะครับ วันนี้สนุกมากเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
เย้ สนุกมาก